สวัสดีครับพบกับผมณัฐพงษ์ ทองเกษตรพิทักษ์โลกครับมาดูต้นข้าวนะครับกำลังเจริญเติบโตสวยงามมากทีเดียวครับเดี๋ยวมาพูดคุยกับเจ้าของแปลงครับว่าปีนี้ดูแลต้นข้าวของเราอย่างไรบ้างสวัสดีครับ แนะนำตัวก่อนครับ
ชื่อจริงเลย <laughs> ชื่อเพชรนครโพธิจารย์จ้ะ ชื่อเล่นชื่อเพชรจ้ะ
พี่เพชรนะพี่เพชรครับตรงนี้อยู่เขตตำบลอะไรครับ
จ้ะ ตำบลบึงบัวอำเภอวชิระจังหวัดพิจิตรจ้ะ
วชิระพิจิตรนี่เองนาข้าวของพี่เพชรเนาะ
จ้ะ จ้ะ
ทั้งหมดกี่ไร่ครับ
13 ไร่จ้ะ
13 ไร่แล้วรอบนี้ปลูกข้าวพันธุ์อะไรครับ
พิษณุโลก2จ้ะ
พิษณุโลก2นะครับตอนนี้ข้าวอายุเท่าไหร่แล้วครับ
3 อาทิตย์จ้ะ
3 อาทิตย์แล้ว
จ้ะ
สวยไหม
สวย เพิ่งใส่ปุ๋ยไปเมื่อวานนี้เอง
อ๋อเพิ่งใส่ปุ๋ยเมื่อวานนี้เอง
จ้ะ
แน่นอนนะครับต้องมีของดีใช้อะไรอยู่
จ้ะใช้โฟทีอยู่จ้ะ
เอาโฟทีมาใช้ฉีดไปกี่ครั้งแล้ว
จ้ะ ฉีดไปครั้งหนึ่งพร้อมกับยาคุม
พร้อมกับยาคุมเลย
จ้ะ
ดังนั้นถามเลยครับเอาโฟทีมาผสมกับยาคุมเนี่ยฉีดไปแล้วมันเป็นยังไง
ข้าวก็ต้นโตอย่างเงี้ยจ้ะข้าวไม่โทรม จ้ะ
นะข้าวไม่โทรมเนาะ
จ้ะ
ก็ถือว่าเป็นข้อดีก็คือการเริ่มต้นครั้งที่1สามารถเอาโฟทีผสมร่วมกับยาคุมหญ้าได้เลย
จ้ะ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งการคุมแห้งเนาะ ข้าวไม่งานไม่เหลือง
ไม่งั้นไม่เลย
นะครับ การเจริญโตของข้าวถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีไหมแบบนี้
ดีดีจ้ะ
นะครับ คิดว่าถ้าข้าวเขียวเจริญเติบโตดีๆแบบนี้นะน่าจะได้ลดปุ๋ยไหม
ก็ใช้ไป5 ลูกปกติใช้ไป6 ลูก
อ๋อก็เริ่มลดปุ๋ยแล้วเนาะ
รอบการลดปุ๋ย
นะครับแล้วเอาโฟทีมาใช้เนี่ย13 ไร่เนี่ย นะครับ กี่ไร่นะ
13 ไร่
13 ไร่เนาะหมดโฟทีไปเท่าไหร่ละถึงซองเนี้ย
ซอง เหลืออยู่ถังนึง
อ๋อ
ใส่ไปแค่3 ถังเนาะซองนึงมันใส่4 ถังไม่ใช่เหรอ ใช่
อ๋อก็ยังเหลืออยู่
จ้าเหลืออีกถังนึง
ก็แสดงว่ากว่าจะเก็บเกี่ยวนี่ก็หมดแค่นิดหน่อย
จ้ะ
นะครับก็ถือว่าได้ลดต้นทุนหรือยัง
ใช่ลดอยู่ จ้ะ
แล้วข้อดีของการเอาโฟทีมาฉีดพ่นเนี่ย ความสมบูรณ์ความแข็งแรงของต้นข้าวเป็นไงครับ
ก็ต้นใหญ่ดีต้นอวบต้นสวยมีรอบนี้ได้ใช้ก่อนไอ้พร้อมยาคุมนะ ก็ดูถือว่าดีอยู่ จ้ะ
โอเค งั้นเอาใจช่วยครับขอให้ได้ผลผลิตมากๆสำหรับแปลงนี้เนาะ
จ้ะ จ้ะ
ก็ต้องฉีดบำรุงไปเรื่อยๆพร้อมกับการใส่ปุ๋ยแต่แน่นอนลดปุ๋ย
ใช่ ใช่จ้ะ ลดปุ๋ย
นะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งแปลงครับของพี่เพชรเรานะครับอยู่ในเขตอำเภอวชิระจังหวัดพิจิตรนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าจะได้ข้าวสักเท่าไหร่พิษณุโลก2ครับวันนี้ผมณัฐพงษ์ ทองเกษตรพิทักษ์โลกขอบคุณพี่เพชรมากลาไปก่อนสวัสดีครับ